สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับหนึ่งนาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับหลวงพ่อพุทธโสธรครับ รุ่นเจริญพรปีห้าห้าเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นพิมพ์เล็กครับ ซึ่งไม่มีในรายการจองนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษค่อนข้างจะหายากนะครับ เรียกว่าพิมพ์หลังองค์พระนะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญที่ติดอยู่กับหลังพระบูชานะครับผมเดี๋ยวผมจะหารูปมาให้ดูเนาะตัวอย่างพระบูชาแล้วก็เหรียญที่ติดอยู่หลังพระบูชาเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเหรียญเนี้ยที่เป็นติดจากหลังพระบูชาเนาะเป็นยังไงเนาะจะเป็นเหรียญสองกษัตริย์ครับ ด้านหน้านะครับ ก็คือจะเป็นองค์หลวงพ่อจะเป็นเนื้อทองระฆัง ฉากมังกรเป็นทองระฆังนะครับ แล้วก็พื้นหลังครับจะเป็นเนื้อเงินครับเป็นพื้นเงิน อ่าอันนี้สีค่อนข้างจะกลมกลืนอาจจะดูไม่ออกเนาะผมพลิกด้านหลังมาให้ดูอ่าจะเห็นชัดเลยครับว่าแผ่นด้านหลังทั้งแผ่นเขาจะเป็นแผ่นเงินครับเราก็จะเอาด้านนี้ครับแตะเข้าไปในหลังหลวงพ่อเนาะเมื่อแกะมาแล้วครับ ทีมผู้สร้างครับก็ยังยังมีความแบบใส่ใจเนาะก็ครับก็จะเขียนว่า องค์พระครับ ตรงนี้เนาะจะมีโค้ดบอกองค์พระ number สามสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เล็กเนาะที่ติดหลังองค์พระ ค่อนข้างหายากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะติดอยู่ที่หลังองค์พระ น้อยน้อยคนครับที่ที่จะแกะมาแบบนี้เนาะได้บูชามา ผมก็เผอิญฟุกได้บูชามานะครับ ก็เลยรีบเก็บสะสมเลยนะครับ ค่อนข้างจะหายากครับ เนื้อสองกษัตริย์ครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ลองศึกษาดูได้นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีให้หาในท้องตลาดเนาะแต่ค่อนข้างจะน้อยแล้วจำนวนการจัดสร้างทุกเนื้อเลยเนี่ยน้อยมากๆครับ รวมกันหมื่นหมื่นต้นๆนะครับผม อ่าใครชอบก็ลองศึกษาดูได้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม